เกิดเหตุยิงปะทะขึ้นบริเวณแนวชายแดนบ้านปูนะหมู่ที่สี่ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายขณะที่ทหารชุดลาดตระเวนกองร้อยทหารมาที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจพื้นที่อยู่นั้นพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ สี่ถึงห้า คนด้วยกันครับกำลังแบกกระสอบฟางดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังเดินเท้าลัดเลาะมาจากป่าแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวขอตรวจค้นแต่คนร้ายกลับใช้อาวุธยิงใส่เจ้าหน้าที่ทันทีจนเกิดเหตุยิงปะทะกันนานประมาณห้านาทีก่อนที่คนร้ายจะทิ้งสัมภาระไว้แล้วหลบหนีเข้าป่าข้ามชายแดนกลับไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านและจากการเข้าเคลียร์พื้นที่เกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่พบกระสอบดัดแปลงสามใบ ภายในมีไอซ์บรรจุอยู่น้ำหนักรวมประมาณหกสิบกิโลกรัมจึงตรวจยึดไว้ก่อนส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่ฟ้าหลวงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแต่อย่างไรก็ตามในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพื้นที่แนวชายแดนจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายทหารกองกำลังผาเมืองเกิดการปะทะยิงกับคาราวานลักลอบขนยาเสพติดข้ามประเทศเรียกได้ว่าแทบจะทุกวันเลยครับคุณผู้ชมตรวจยึดทั้งตรวจยึดได้ทั้งยาบ้าและยาไอซ์เป็นจำนวนมาก